สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นั่นเองนะผม แล้ววันนี้เราอยู่เกม King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวเกมตอนนี้เป็น Open Beta เรียบร้อยนะผมเพิ่งเปิดมาแบบสดๆ ร้อนๆมาที่ 25 ที่ผ่านมาเลย และตอนนี้ผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ตัวละครผมเลเวล29 แล้ว นี่เดี๋ยวอวดนักสู้ในทีมก่อนทุกคนนี่เลยนะฮะ มีตัวระดับ SR บวก 2 ตัวนะผมไอตัวนี้ได้จากการเติมเงินครั้งแรก แล้วก็ตอนนี้ทีมผมยังขาดอะไรรู้ไหมทุกคน ยังขาดตัวละคร SSR เว้ยตัวละคร rare นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทำการแบบเล่นคร่าวๆ แล้วตอนท้ายคลิปเนี่ยผมเตรียมเพชรมาแล้วทุกคน 7,000 กว่าเพชรหรือราวๆประมาณ 3,000 บาทกว่าๆเลย เราจะมาตามล่าตัวละคร SSR กัน ไหนลองดูอันดับสิ ตอนนี้นี่คืออันดับ1ของเซิร์ฟตอนนี้ใช่ไหมหูยนี่ทุกคนตัวละคร SSR คือตัวนี้เลย เนี่ยไอตัวเนี้ยจบคลิปเราต้องมี SSR เว้ยทุกคน มาเดี๋ยววันนี้เรามาลองท้าประลองดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะฮะ ตีกับคนหน่อย มา เอาซะหน่อยนะฮะลานประลองเข้ามา ค่าพลังเราตอนนี้น่าจะไต่แรงขึ้นไปได้อีกเยอะๆเลยนะ มาผมตีไอ้นี่แล้วกันทุกคน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฮะ มา แล้วเวลาต่อสู้ในโหมด PVP เนี่ย มันจะต้องเล่นแบบโหมด auto ด้วยนะทุกคน เราไม่สามารถกดเองได้ อุ้ย เอาว่ะ โชกุเคน อุ้ยอาเทนาของอีกฝั่งนะฮะ นี่ตัวละครเติมเงินครั้งแรก อีกฝ่ายเหลือ4ตัวนะฮะ ตอนนี้ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วผมมาถึงตอนนี้แล้ว อีกนิดเดียว อีกฝ่ายของสวมใส่น่าจะแน่นนะฮะตัวพระเอกเนี่ย เรียบร้อยครับผม
ไม่ได้แดกผมหรอก
จบไปนะฮะ จริงๆ ค่าพลังเราน้อยกว่าด้วยซ้ำนะ แต่เลเวลเราเยอะกว่าว่ะทุกคน โอเค เรียบร้อยครับผม ตอนนี้อันดับเราก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะฮะ เป็นอันดับ 5,000 กว่าๆของเซิร์ฟแล้ว ไหนลองดูอันดับต่อๆไปดิโอ้โหเนี่ยค่าพลังเราหมื่นกว่านะฮะ ค่าพลังอันดับต่อๆไปแม่งเริ่มเยอะแล้วว่ะ โอ้โหทุกคนดูดิ ไอ้พวกนี้แม่งค่าพลังแบบ 30,000 40,000 เนี่ยผมอยากได้ตัวเนี้ย มาเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดตามล่ากันท้ายคลิปนะครับผม แล้วก็ตอนนี้มันมีพวกกิจกรรมเปิดเซิร์ฟต่างๆเยอะแยะมากมายนะผมเนี่ยมีกิจกรรม carnival สายฟรีก็เล่นได้สายเติมก็ยิ่งสะดวกนะผมสำหรับกิจกรรมนี้สามารถสะสมชิ้นส่วนของพระเอกได้ เรียกได้ว่าถ้าทำจนครบกิจกรรมเนี่ยไอตัวละครเอกของเราเนี่ยจะเก่งขึ้นเยอะเลยนะอันนี้ได้ของปลดล็อกค่าพลังพระเอกด้วย เอาไว้ปลุกตื่นตัวละครเคียวคุซานางินะฮะก็มากดรับนะฮะปุ๊บ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยมันจะค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆนะฮะของตอนนี้มันเป็นวันที่ 4 อยู่ ยังไงก็อย่ามาลืมดูกันด้วยนะครับผมแล้วก็ไอตัวละครที่ผมใช้ไปสู้กับคนอื่นเมื่อกี้ไอตัวนาโครุรุระดับ SR บวกเมื่อกี้ก็ได้มาจากอันนี้ครับผมกิจกรรมเติมเงินครั้งแรกซึ่งนอกจากตัวละครนาโครุรุเนี่ยเรายังได้ไอเทมรางวัลเติมสะสมด้วยนะนี่วันที่ 1 ได้นี้วันที่ 2 ได้นี้วันที่ 3 ได้นี้อะไรประมาณนี้นะฮะก็เรียกได้ว่า OhBIGz โดนไปแล้วนะฮะส่วนมากไอพวกโปรเติมครั้งแรกอะยังไงก็คุ้มฮะถ้าเราแบบจะใส่สุดเล่นเกมนั้นแบบยาวๆนะก็ประมาณนี้ครับผมอย่างที่บอกว่าคลิปนี้เนี่ยผมมาอัปเดต ID อัปเดตตัวละครแล้วจะมาทำการตามล่าตัวละครเว้ยคือหลักๆกับผมจะมาเปิดตัว แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยเป็นแค่ intro เฉยๆนี่ครับผมโเคมาทุกคนครับผมไม่รอช้าขอตัวละครระดับ
あなたごときわけないことやわ。
SSR นี่ทุกคนอ้าวเดี๋ยวก่อนอีนี่ไม่ใช่ SSR วะทุกคนเนี่ยอีเนี่ยแล้วอีตัวนี้มันเอามาจากไหนวะไอหัวแดงเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้นะฮะเก่งไม่รู้รู้แต่ว่ามันดังอ่ะดังพอๆกับพระเอกของซีรีส์นี้เลยนะฮะเฮ้ยมันเอามาจากไหนอ่ะ เพราะว่าไอ้ตู้กาชาเนี่ยมันมีตัว SSR 2 ตัวก็คือ K กับทาชิบานะอย่างนี้วันนี้เราจะมาตามล่าตัวอะไรกันดีวะที่ผมอยากได้มีตัวนี้ฮะเจ้านี่1ตัวแล้วก็ระดับ SSR ตัวนี้ ไอ NPC หน้าเปิดตัวละครมันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนี่หว่า เอ้ยนี่ไงทุกคนตัว SSR มาแล้วนะฮะเอาเลิกเอาชัยไม่รอช้าคลิปอัดหรือยังดูก่อนโอเคอัดแล้ว3 2 1ไปครับผม SSR ได้โปรดขอตัวแรก โอ้โห
まだまだ青いわね。
ระดับ R 2 ดาวด้วยนะพูดเป็นเล่น พี่ล้อฉันเล่นหรือเปล่า โอ้ยใส่หมัดรัวๆเลยแต่มึงเป็นแค่ R ไงเพื่อน นี่มาแล้วครับผมน้องแซ่
あなたごときわけないことだわ。
ราชินีแซ่เลือดไหลพุ่งโจมตี โอ้ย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 โอ้โห
พอแล้วครับพอแล้วครับโอ้ย คอจะเคล็ดตาย
โอ้ยเละหมดแล้วหยุดฟาดมีแค่นี้จริงเหรอโอ้โหทุกคนไอคลิปก่อนที่ผมเปิดน่ะมันคือเซิร์ฟทดสอบแต่อันนี้คือเซิร์ฟของจริงแล้วเว้ยคริสตัลที่เติมเข้าไปคือของจริงคือตังจริงๆโอ้เฮ้ยทุกคนได้เศษชิ้นส่วนของตัว SSR มา20 ชิ้นอู้แต่กว่าจะปลดล็อกได้ต้องใช้150 ชิ้นน่ะมาเปิดต่อครับผมไม่รอช้านะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยตัวละครระดับ SR บวกก็ควรจะออกปะวะมา ขอแบบ SR อุ้ยมาแล้วทุกคน เฮ้ย เสียงหัวเราะมันช่างโรคจิตกร้าวใจเหลือเกินเจ้าชอยนักฆ่ากระหายเลือดระดับ SR นะฮะ โอ้ย ในทุกๆเกมเนี่ยมันต้องมีนักฆ่าที่แบบโรคจิตโรคจิตอย่างนี้สักตัวนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่กูได้ตัวละครตัวเดียวจริงๆเหรอโอ้โห ยับยับเลยนะฮะได้เพชรคืนมา288ด้วยคุ้มไหมวะเนี่ยแล้วเปิดทุกๆ10ครั้งเนี่ยคือ 2,160 เพชรใช่ไหมเอาเรื่องอยู่อะทุกคนกดเพชรแต่ละทีเนี่ยบอกได้เลยว่าเอาเรื่องอยู่อะ SSR เพื่อน ผมเติมมาเพื่อเปิดหาตัวละครเลยนะรอบเนี้ยเอจิคิซารากิ โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้โหคุณพระเอาแล้วว่ะกดออกมาก่อนตอนนี้เหลือเพชรอีก 4,700 น่าจะเปิดได้ราวๆประมาณอีก2ทีไหนมันมีเติมสะสมปะนี่คือการสุ่มครบ50ครั้งสินะให้ตายเถอะไอเปิด10ครั้งเนี่ยมันคือการันตี SR อยู่แล้วใช่ไหมโอ้ยแต่อยากได้ SSR SR มันแค่สีม่วงอะทุกคน
あんた見てっと。
นรกไร้ทางฟันแห่งสะบั้นอะไรคือฟันแห่งสะบั้นวะเนี่ยโอ้ยแม่งเอ้ยตัวละครตัวเดียวจริงวะเนี่ย
怒らせんじゃないよ。
ตอนแรกกูนึกว่าเป็นผู้ชายแม่งเป็นผู้หญิงนะฮะ โอ้โห ไปเอ้ยตัวละครตัวเดียว
เฮงซวย
แสดงว่า SR แม่งออกยากเว้ยทุกคนทาชิบานะผมได้50เศษแล้วนะฮะผมว่ายับพอสมควรเลยนะมีใครซวยกว่าผมป่าวะทุกคนใครที่เล่นเนี่ยลองมาพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างบอกหน่อยได้ไหมว่ามีใครเปิดได้อะไรกันบ้างแล้วเปิดกี่ทีทำไมผมรู้สึกว่าผมแบบ ดวงเอาเรื่องอะ โอ้โห
斬鉄灯籠剣。
SR บวกก็ยังดีเพื่อนไอตัวกางเกงขาสั้นน่ะพ่อหนุ่มสุดหล่อกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินจงออกมา เฮ้ยโอ้โหตัว R คือการสุ่มออกมาให้มันได้แบบตัวละครสำเร็จรูปเลยอ่ะมันยากเว้ย อย่าบอกนะหมดแล้วอ่ะโอ้โหเรียบร้อยครับผมหมดแล้วเหรอเพชรเหลือ700เรียบร้อยครับผม
Adiós.
ไอ้บ้าเอ้ยมาดูเป้เราก่อนสะสมชิ้นส่วน SSR ได้56ชิ้นอันนี้สามารถใช้ได้หรือยังเอ่ยคือไอ้พวกตัวละครต่างๆเนี่ยเราต้องสะสมเศษให้มันครบ50ชิ้นนะครับผมสำหรับไอ้ตัว SR บวกเนี่ยแล้วก็ไอ้ตัว SSR เนี่ย150ชิ้นโอ้โหโอเคคร่าวๆเราได้ตัวละคร SR บวกเพิ่มมาอีกตัวนั่นเองนะฮะนี่ตัวนี้เลย โอ้ยก็ถือว่ายังดีนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมอยากได้เหมือนกันมันดูแบบโทรเกมดีอะโอเคสำหรับคลิปตามล่าหาตัวละครคลิปนี้ก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมมาลองเล่นแล้วได้ความรู้สึกเหมือนแบบย้อนวันวานทุกคนกลับไปเป็นสมัยเด็กอีกครั้งนะฮะสมัยยังเล่นเพวันสมัยยังเล่นเกมตู้อยู่อะเพราะว่าการโจมตีต่างๆเสียงเอฟเฟกต์ตัวละครนู่นนี่นั่นเนี่ย ไอพวกเสียงแบบปั๊บปั๊บปั๊บหรือว่าเสียงต่อยเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยโอ้โห มันช่างคลาสสิกจริงๆ โอ้ยอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากสัมผัสบรรยากาศเก่าๆซึ่งตอนนี้มันมาในเวอร์ชั่นใหม่สามารถเล่นในมือถือได้เนี่ยก็ลองกดลิงก์ด้านล่างได้ละกันนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยไว้ผมจะมาแก้แค้นอีกทีละกันสำหรับการตามล่าตัวละครนะทำไมผมรู้สึกว่าคลิปนี้ผมแบบดวง top form มากเลยตอนเล่นเซิร์ฟเวอร์ทดสอบอะดวงยังดีกว่านี้อีกอะยังไงก็อย่าลืมเม้นต์กันด้วยละกันนะฮะว่าผมซวยหรือว่าไม่ซวยวะแต่ผมเชื่อว่าผมซวยอะมันควรจะได้อะไรดีกว่านี้เนอะยังไงก็ถ้าใครชอบเนี่ยหรือว่าอยากติดตามการสุ่มกาชาตามล่าหาตัวละครเดือดๆอย่างนี้เนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ OhBIGz กันด้วยละกันนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีลงคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ขอไปฟาร์มเก็บเลเวลเจ้าตัวละครใหม่ก่อนละกันใครจะเปิดอะไรก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมไปแล้วบ๊ายบายพี่